สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel New Rider นะครับ วันนี้ในที่สุดฝันผมก็เป็นจริง เปลี่ยนท่ออีกแล้ว นี่เลย Genius Part Accessory Ducati ว้าว นั่นก็คือท่อ Termignoni ตรงรุ่นของ Scrambler 800 อันนี้ Manual Book มีอะไรบ้าง นี่มีพร้อม map DDS Map Key แล้วก็เป็นพวก Accessory ต่างๆ แล้วก็อันที่ 2 คือตัว Catalytic ว้าและอันสุดท้ายก็เป็น Slip on ปลายดีมาก Termignoni ก็โอเคนะ ได้ในราคาที่ถือว่าดีเลย กับการที่ดูคาติปิดตัว แต่ส่วนตัว DDS เนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาร้าน หรืออะไรในการลงให้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันซุ้มเสียงจะเป็นยังไงกับเจ้า Termignoni คนแรกเลยก็เดี๋ยวใส่ Catalytic ไปก่อน ก็ใส่หม้อพัก Catalytic ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะใส่ตัวปลายต่อคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะปึ๊บปลายเท่ ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะ ก็โอเคอะสวยดี
2 hours later.
ก็ผมไปอัพ map มาละ เดี๋ยวดู นี่เลสยอด ก็ไปอัพ map ที่ศูนย์ดูคาติมาวันสุดท้ายก่อนปิดตัว มาทีนี้เดี๋ยวลองมาฟัง sound ตอนถอดตัวไอ้ silencer ออกเนาะ ก็จะโล่งประมาณนี้ โล่งมากข้อเสีย <laughs> แล้วก็ตรงเนี้ยไม่ดีเลยน็อตผมทำน็อตตกไปทอบนึงกว่าจะออกแล้วนี่เป็นพักนึงอ่ะ นี่ผมถอดจุกออกละเดี๋ยวเรามาฟังเสียงที่ไม่มีจุกดูกัน